ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพบกันกับการคำนวณตัวเลข สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ในคลิปนี้เราจะมาฟันธงเลข2ตัวล่างกัน เราจะมาดูว่าวันที่ 16 เมษายนงวดหน้า เราคิดได้เลขตัวไหนบ้าง สูตรของเราคิดไม่ยากใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน หลัก10จะมี3ตัวแบบนี้และหลักหน่วยจะมีแค่ตัวเดียว อย่างเช่นงวดนี้ออกไปที่50แบบนี้ถูกต้อง อย่างงวดนี้ออกไปที่54แบบนี้ เราคิดถูกต้อง งวดถัดมาก็จะเป็นเลข32นั่นเอง แบบนี้ถูกต้อง งวดนี้จะเป็นเลข36แบบนี้เราฟันธงถูกต้อง ถ้าจับคู่กันจะได้แค่3ชุดเท่านั้น2 6 3 6 และก็4 6นั่นเอง นะครับ ทีนี้งวดหน้า เวลาเราคิดออกมาแล้วหลัก10ก็จะเป็นเลข6 7 8มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ได้เลยฟันธงให้ก่อนออก เลข2ตัวล่างจะถูกง่ายกว่าเลข3ตัวนะครับเพราะมี100ประตูนั่นเอง ถ้าเป็น3ตัวมี 1,000 ประตูนะครับถูกได้แค่ประตูเดียว2ตัวล่าง100ประตูถูกได้1ประตูนั่นเอง หลักหน่วยก็จะเป็นเลข6 7 8 9 0วันที่16เมษายนงวดหน้า แต่ว่าหลักหน่วยมีวิธีตัดเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า วิธีการบวกเลขวิธีการตัดทำกันยังไง นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ตัวเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง ผมทำตัวอย่างให้ดูก่อน ทุกคนจะได้รู้ว่าจุดที่เราต้องนำมาบวกกัน เราใช้จุดไหนบ้าง ผมจะทำให้ดูจาก1มีนาที่ออก54รางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้า1 2ท้าย1 2เราจดให้ถูกต้อง อันนี้ห้ามสลับกันนะครับ1ไป2 2 1ไม่ได้นะครับต้องเรียงให้ถูกต้อง ไปดูจุดขยันออกของหลัก10ก่อนให้ทุกคนวงไปที่ หลัก10 2ตัวล่างและเลขหน้าครั้งที่1หลัก10หลักหน่วยตรงนี้ ไปดูจุดขยันออกของหลักหน่วยบ้างวงไปที่หลักพัน หลัก10ครั้งที่2เลขหน้าและหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง ทุกงวดเราใช้จุดนี้ วงเอาไว้แล้วไปย้อนทำดูหลายๆงวด ยังไม่เคยผิด ผมจะวงให้ทุกงวดเลยวงตำแหน่งเดียวกัน หลัก10จุดนี้ จุดนี้นะครับหลักหน่วยจุดนี้ และจุดนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการบวกเลขกันนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ วงไปจุดนี้ จุดนี้นั่นเองแล้วก็หลักหน่วยวงไปหลักพันนะครับ หลัก10ครั้งที่2เลขหน้าและหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองเป็นจุดขยันออกทุกงวดเราใช้จุดนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการบวกเลขกันและวิธีการตัดตัวเลข5 3 9เอา5บวก3และบวก9 8 3 7 8บวก3และบวก7เราไปฟันธงหลัก10ก่อนเพราะว่าหลัก10มีแค่3ตัวเท่านั้น5บวก3ได้8 8บวก9 17พอได้7แล้วนะครับ ให้เราบวก5ทุกครั้ง บวก5ทุกครั้งเลยหรือบวกเป็นประจำนั่นเอง นะครับจำไว้ให้ดีนะครับ บวกกัน7บวก5ได้เท่ากับ12คือ2 2เพิ่มเป็น3 3เพิ่มเป็น4เพิ่มครั้งละ1แต้ม แบบนี้ฟันธงไปที่หลัก10ไปดูหลักหน่วยบ้างบวกกันได้18 8เป็น9เป็น0เป็น1แล้วก็เป็น2หลัก10มีทั้งหมด5ตัวถ้าจับคู่กับหลัก10จะได้15ชุด แต่15ชุดเราเลือกแค่ตัวเดียวออกมาวางข้างหลังตรงนี้ก็จะเหลือแค่3ชุดเท่านั้น วิธีการตัดตัวเลขให้ทุกคนวงไปที่ หลักหน่วยครั้งที่1ของเลขท้ายและหลัก10ตรงนี้1กับ5มาตั้ง1กับ5มาตั้ง และมีอีกตัวหนึ่ง จะเป็นเลข6เราบวกกันนะครับ1บวก5บวก6ได้12คู่มิตรเลข2จะเป็นเลข7หรือ ให้ทุกคนบวก5เข้าไป นะครับวิธีการเลือกตัวเลขข้างบนกับข้างล่างให้เราเลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมา ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เรามาวางข้างหลัง แบบนี้ นำเลข3ชุดไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล1มีนาคมออกวันที่16ออก32นั่นเอง เห็นไหมครับแบบนี้เราเลือกถูกต้องแบบนี้เลือกถูกต้องหลัก10มีตัวหนึ่งที่ออกได้ งวดต่อไปเราจะคำนวณอีก จุดขยันออก395นำมาตั้ง3บวก9และบวก5จุดขยันออก724 7บวก2และบวก4นั่นเอง 3บวก9 12 2บวก5ได้7แล้วอย่าลืมนะครับต้องบวก5ทุกครั้ง5ตัวนี้ต้องบวกทุกครั้งนะครับ7 5ได้12 2เป็น3 3เป็น4นั่นเองให้เพิ่มครั้งละ1แต้ม ฟันธงไปที่หลัก10 7 2ได้9 9บวก4 13 3เป็น4เป็น5เป็น6แล้วก็เป็น7นี่คือหลักหน่วยมีทั้งหมด5ตัว เราจะเลือกออกมาแค่ตัวเดียวเราก็วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่1กับหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง7บวก0แต่จะมีอีกตัวหนึ่งเพราะในแต่ละหลักจะมี3จุดให้บวกกันนั่นเองตัวนี้เป็นตัวสำคัญเป็นตัวแปรนะครับ มีวิธีคิดนะครับตัวไหนมาบวกนั่นเอง บวกกันได้16คือ6คู่มิตรของ6เป็นเลข1หรือบวก5เข้าไป วิธีการเลือกเหมือนเดิมข้างหน้า ข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่ซ้ำกันนะครับเราดึงออกมา เราก็นำเลข6ตัวนี้ ไปวางข้างหลังหลัก10ที่เราฟันธงเอาไว้ แบบนี้ งวดละ3ชุดเท่านั้นเอง วันที่16มีนาคมออกวันที่1เมษายนออก36งวดที่ผ่านมา ฟันธงถูกต้องเลข3หลัก10มีแบบนี้เราสามารถนำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้ นะครับ ใครนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราสามารถติดต่อขอรับสูตรได้ 0658829300 นะครับ สูตรคิดง่ายเราวงจุดขยันออกแล้วบวกกันได้เลย คิดง่าย นะครับแต่จะมีอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้นะครับคือจุดนี้ ตัวนี้เรารู้ว่าแวบเป็นตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่ง มีวิธีคิดสูตรที่ส่งไปจะมีบอกว่าคิดกันยังไงนะครับ 0658829300 นี่เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วยจะทักมาทาง LINE ก็ได้หรือจะโทรมาก็ได้ สูตรของเราคิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนงวดละ3ชุดเท่านั้น ส่งให้ทั้งสูตร3ตัวและ2ตัวนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดปัจจุบันหรือว่าอนาคตที่จะถึงนี้ นะครับ จุดขยันออกที่เราเห็นคือ3 3 5เตรียมปากกาจดนะครับ3บวก3และบวก5 9 6 1 9บวก6และบวก1นั่นเอง เราไปดูหลัก10ว่าเลขที่เราฟันธงจะเป็นเลขตัวไหนบวกกันได้11คือ1บวก5ทุกครั้ง1บวก5จะได้6 7และก็8นั่นเองเพิ่มครั้งละ1แต้ม ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตัวที่น่าจะออกก็คือตัว 6 7 8 นั่นเองในตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ส่วนหลักหน่วยบวกกันได้ 16 6 เป็น 7 เป็น 8 เป็น 9 เป็น 0 นั่นเอง เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับมาวางข้างหลังตรงนี้ จุดตัวตัดเราวงไปที่หลักหน่วยและหลัก 10 ครั้งที่ 2 นั่นเองของเลขท้ายนะครับ0บวก 6 แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ที่เราต้องนำมาบวกเพิ่ม บวกได้เท่าไหร่คู่มิตรก็คือให้บวก 5 ข้างบนกับข้างล่างจะมีตัวเดียวที่ซ้ำกัน จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนำมาวางข้างหลัง 6 7 8 นั่นเอง สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำอธิบายบอกว่าตัวไหนมาวางแค่จุดเดียว เราสามารถนำตัวเลขแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลังนะครับและนี่คือที่ไปที่มาของเลขที่ผมได้ฟันธงให้นั่นเอง 6 7 8 นะครับ 6 7 8 9 0 แต่หลักหน่วยจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา แต่เราต้องรู้จุดนี้ แต่ถ้าจับคู่ทั้งหมดเลขจะเป็น 15 คู่นะครับ เรามารอผลว่าวันที่ 16 เมษายนตัวไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรนะครับเป็นเพียงแนวทางการคำนวณจากสถิติที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และผมไม่ได้มาชวนหรือว่าแนะนำให้ใครไปเล่น แต่ถ้าใครชอบคิดชอบคำนวณชอบแนวทางการคิดแบบนี้ เราสามารถติดต่อสอบถามรับสูตรได้ 0658829300 นั่นเอง เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ID Line นะครับและจะเป็นเบอร์โทรด้วย สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้คิดง่ายทำง่ายใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ชอบการคำนวณในแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับขอให้โชคดีกับเลขที่ผมได้ฟันธงให้ในวันที่ 16 เมษายนนั่นเองนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ